โอเคครับยาริสนะครับผม หนึ่งจุดสอง นะฮะ มีอาการไฟโชว์ตอนนี้ทำการติดเครื่องแล้วนะฮะ นี่ อันนี้ก่อนทำนะฮะอ่าไฟโชว์นะครับ อ่าขึ้นโค้ด พี ศูนย์สี่สองศูนย์ นะครับอ่าอันนี้นะฮะ เดี๋ยวหลังทำนะครับผมเดี๋ยวมา test ให้ดูนะครับ โอเคครับหลังรีแมพทำการแก้ไขพร้อมปิดโค้ด catalytic เสร็จเรียบร้อยนะฮะเอามาดูกัน นะครับ อ่าสตาร์ทรถนะฮะ นี่นะฮะโอเคไฟรูปเครื่องหายไปแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผมยังไงก็ไม่ขึ้นมาฮะ โอเคนะครับรับรถได้ครับ โอเค test หลังจูนนะฮะ ไม่มีไฟโชว์นะครับผมอ่า เรียบร้อยครับ อันนี้วนให้นะฮะ รถวิ่งปกติ ไม่เป็นปัญหานะครับผม ลบถาวรยังไงก็ไม่ขึ้นมาครับ โอเคครับ